สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินเที่ยว by แม่ปูนะคะ วันนี้แม่ปูจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการปลูกต้นหอมไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ เพราะว่าต้นหอมเนี่ยเวลาไปซื้อมาใช่ไหมคะเพื่อนๆมันก็จะใช้งานถ้าเราใช้นิดๆหน่อยๆไว้ไม่นานมันก็เหี่ยวเนาะแม่ปูก็เลยจะใช้วิธีการก็คือแม่ปูก็จะเพาะไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าแม่ปูเพาะ ปลูกต้นหอมไว้ใช้เองที่บ้านยังไงนะคะ ง่ายๆไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ ก็มาพบกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกหอมนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยที่ต้องมีก็คือนี่ค่ะ หอมแดง หอมแดงที่เราใช้ปรุงอาหารทำทั่วไปเลยนะคะ เตรียมหอมแดงนะคะ กระถางหรือกล่องที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ที่สามารถใส่ดินลงไปได้นะคะ แล้วก็ดินนะคะแล้วก็กาบมะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยเราใช้เพื่อรองก้นไม่ให้เวลาเรารดน้ำนะคะ มันจะได้ดินจะได้ไม่ไหลลง ไปทั้งหมดนะคะ คราวนี้มาดูวิธีการเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็เอานะคะ อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ใส่ นี่เลยค่ะกาบมะพร้าวโรยลงไปนะคะกาบมะพร้าวเราใส่ทำไมเราใส่เพื่อเวลาเรารดน้ำเนี่ยค่ะ เพื่อนๆดินที่เราใส่ไปที่เราจะปลูกหอมเนี่ยค่ะ ดินมันก็จะได้ไม่ รั่วออกจากก้นของกระถางนะคะ ใส่กาบมะพร้าวเสร็จเพื่อนๆก็เอาดินใส่ไปเลยค่ะ ใส่ดิน ใส่ให้เต็มนะคะ ดินใส่ให้เต็มเพราะว่าเดี๋ยวเราพอเรารดน้ำเนี่ยค่ะ ดินก็จะลด ลงไปอีกเนาะ ใส่ดิน โอเคแม่ปูก็จะใส่ดินเต็มอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ปูดินขอดินหลบก่อน เราก็ได้ดินมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เมื่อทำดินเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆก็หอมในส่วนของหอมเนี่ย เพื่อนๆให้เพื่อนๆปาดนะคะ ด้านบนนะคะ หัวจุกของหอมไม่ต้องแกะออกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องแกะเนี่ยเพื่อนๆปาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยค่ะขาวๆตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นต้นหอมนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็ เอา นี่ไม่ต้องฝังดินให้ลึกนะคะเพื่อนๆเอาแค่เนี่ยให้รอบๆอย่างนี้นะ โอเค ตัดหัว ตัดหัวออกนะคะ ตัดหัวออกโอเคเปิดเพื่อที่ นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ให้ อย่างอันเนี้ยมันจะมีแตกยอดอ่อนๆมาแล้วเนาะแม่ปูก็จะไม่ตัดเนาะแม่ปูก็จะ ปลูกไปทั้งอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆก็ฝังลงไปแล้วก็เอาดินนะคะ ให้ลึกหน่อยนึงก็ได้นะ โอเค หน่อยนึง อันนี้แม่ปูจะปลูกสักสี่ ต้นเนาะ นี่วิธีการก็คือนะคะ ปึ๊บนี่ค่ะเฉือนอย่างนี้นะคะแล้วก็เอา ด้านในที่มี รากอย่างนี้ ฝังลงไปในดินแบบนี้นะคะ นี่ก็โอเค อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะเราก็รดน้ำแต่เดี๋ยวแม่ปูยังไม่รดเนาะแม่ปูจะปลูกสาธิตปลูกใน ที่บอกพวกวัสดุเหลือใช้นะแม่ปูจะปลูกในแก้วน้ำหรือในกล่องแบบนี้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆเอามาปลูกเนี่ยค่ะก็เจาะ ข้างใต้หน่อยเพื่อให้น้ำนะคะเวลาเรารดน้ำมันจะได้ระบายได้ทำแบบเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆก็เอานี่เลยค่ะกาบมะพร้าวใส่ลงไป เนาะ แล้วก็ใส่ดิน นะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป เนี่ยวัสดุเหลือใช้เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ได้ปลูกได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปซื้อ กระถางใหม่เพื่อมาปลูกเนาะ แก้วน้ำอะไรก็ได้อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยก็คือ ตัดนะคะ โอ้ยกระเด็นหยุดก่อน แม่ปูก็สาธิตวิธีปลูกหอมไว้ทานเองในบ้านนะคะ แม่ปูปลูกไว้ทั้งหมด3แบบนะคะเพื่อนๆในกระถาง ในแก้วน้ำเหลือใช้นะคะแล้วก็ในกล่องพลาสติกเหลือใช้นะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะว่า ปลูกแล้วนะคะขึ้นไหมหรือสามารถแบบเอาไปใช้ปรุงอาหารทำอะไรกันได้บ้างเนาะคราวนี้อันนี้สำหรับอันนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแม่ปูปลูกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะคะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งความสูงของต้นหอมเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะต้นหอมของเราก็จะได้หอมสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นนะคะแล้วก็ ไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดมาก เพราะว่าต้นหอมไม่ต้องการแดดมากนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะทำแล้วนะคะ เป็นยังไงคอมเมนต์มาเพื่อแชร์กันนะคะว่าหอมที่เพื่อนๆปลูกกับที่แม่ปูปลูกเนาะอันนี้แม่ปูก็จะพอหมดแล้วแม่ปูก็ตัดแล้วแม่ปูก็ปลูกใหม่นะคะ ไว้ใช้ใน การปรุงอาหารไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็เป็นการประหยัดได้อย่างหนึ่งด้วย แล้วก็ได้ใช้ของสดของใหม่นะคะ ที่เราปลูกเองไม่มีสารพิษนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการ ติดตามคลิปใหม่ๆของแม่ปูนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ